สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม มาตามแนวทางของ คนสารคามนะพี่น้อง วันที่1 กุมภาพันธ์ 2569นะพี่น้องเด้อ ของคนสารคามเขาตัวเลขวิ่งจับคู่นี่โอ้ยพี่น้องเป็นแต่เสียดายครับ แต้มเดียว เสียดาย เลขวิ่งเข้า7เข้าตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นอย่างจังว่าเสียดายพี่น้อง ให้71ออก72มาดู แต้มเดียวหนึ่ง เน้นก็เน้น71กับ76ซ้ำ เนาะ
ทุ่มหนึ่งหัวไหนดู
เลขวิ่งเข้า7อยู่ที่พี่น้องได้7กับ4เพิ่นเน้น7กับเข้า7เข้าตัวเน้นอยู่ เพราะมันยังดอกเสียดายทะเลนี่ล่ะ ให้71ออก7ออกให้71ออก72เนี่ย FC ทักมาถามเนาะพี่น้องเนาะ ทักมาถามของพ่อช่วยไทยหรือลาวว่าซั่น ขอแจ้ง FC เด้อ พ่อช่วยบ่มีเลขลาวเด้อพี่น้องเด้อ ตะพัดใดเท่าใดพ่อช่วยบ่มีเลขลาว แล้วก็มีวันที่บอกอยู่หน้าปกก็มี คำอธิบายก็มี วันที่1 กุมภาพันธ์69นะพี่น้อง แต่ว่าทักมาถามว่าไทยหรือลาวว่าซั่น เนาะบ่เป็นหยังทักมาถามได้ ก็แจ้ง ไปเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ตอบเพิ่นไปแล้วล่ะ รัฐบาลไทยของพ่อช่วยนั่นนะ ลงไปนะ พ่อช่วยบ่มีเลขลาวเด้อ ก็มีวันที่เขียนวันที่บอก เทิงหน้าปกเทิงคำอธิบาย วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69ก็พิมพ์บอกอยู่ เลขวินได้อพี่น้อง วิน มันจะได้ 1 5 8 4 2 2ก็ยังติดมาอยู่ วิ่งบน ล่าง บนล่างบ่ได้ปักหลักเด้อ เลขของเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เพิ่นให้วิ่งบนล่าง 1 1กับ5พี่น้องมัก8มัก4ก็วิ่งได้เด้อ เพิ่นเน้น1เด่น1รอง5ได้อพี่น้องเด้อ 18 14 12 58 54 52 หกคู่คือเก่าพี่น้องหกคู่ หกคู่หกหางคือเก่าหั่นล่ะ ส่วนตัวเน้นเพิ่นก็เน้น 14 18เพิ่นเน้นติดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นติดหนึ่ง ส่วนนี้ตัวรอง คืองวดวันหนึ่งนั่นล่ะ ทีแรกคือจังตัวใหญ่ บัดนี้คือจัง ทีแรกคือจังตัวน้อย 1 กุมภา 2569 เลขวินเด้อพี่น้อง 158 42 วิ่งบนล่าง 1 กับ 5 เพิ่นให้เน้นที่ 1 เพิ่นเน้น 1 รอง 5 18 14 12 58 54 52 เพิ่นก็เน้น 18 14 เลขหกคู่นี้บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา หรือว่าพี่น้องเขียว 15 บ่ เขียว 48 บ่ เขียว 28 บ่ จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ คันมักก็จั่งจัด บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณคนสารคามหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮามันๆกัน เฮงๆรวยๆสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพชรพารวยด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม